โอ้ ค้างคาวค้างคาว
อยู่อยู่ไกลไหม
บักข้าวบักข้าว
พ่ออยู่อยู่ไกลอยู่ไกลไหม
<laughs> ทำไมมันเยอะจังวะ เออ
พ่อมันอยู่ไกลไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พ่อเจอแล้วมาดู
เอ้า
พ่อมาดู
เจอแล้วไปดูอะไรแล้วนั่นน่ะมันบินอยู่นั่นน่ะ
พ่อมันบินแล้ว
โอ้ย บักข้าวบักข้าว
พ่อ พ่อไหนอ่ะ
นั่นนั่นนั่น
หนูมองไม่เห็นเลย
เฮ้ย
หนูมองไม่เห็นเลย
เฮ้ย นี่นี่นี่
พ่อเจอแล้วเจอแล้ว
เออ
พ่อเจอแล้ว
เออ
พ่อ เจอแล้ว
ไปดูฝั่งนี้ดิ โอ้โห เต็มไปหมดเลย โอ้โห นี่แต่อย่างเดียว
เอาเอาไม้ขว้างมันไหมพ่อ
เฮ้ยไปขว้างมันทำไมอะลูก
หนูอยากให้มันตาย
เออ เออ เอาเอา ไปขว้างมัน
ทำไมมันหนีเหรอ
รถมาแล้วรถมาแล้ว โอ้โหเยอะ